มีการตรวจไปหรือยังรักษาไปหรือยังยังหัดเนี่ยถ้าเป็นนะมีโอกาสเสียชีวิตค่อนข้างสูงมากกว่า
ยังเลยค่ะ
50%
เพราะเอ็งคนเดียวเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรเพื่อลูก
เอ็งคนเดียวเลยนะเนี่ย
ค่ะทุกคนก็อยากจะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับผมกับเราซุยไปเรื่อยวันนี้ไม่เกี่ยวกับเราเกี่ยวกับไอ้นี่ไอ้แฮปปี้หนูครบ2 เดือนแล้วตอนนี้ครบ2 เดือนแล้วนะครับเราต้องเอาพามันไปฉีดวัคซีนตอนนี้มันทำหน้าโง่ๆอยู่เพราะไม่รู้ว่าตัวเองจะโดนเข็มเฮ้ยดูผมก่อน อยู่นี่นะครับเดี๋ยวผม พามันใส่ตะกร้าไปเหมือนเดิมแล้วเราจะไปเจอกันที่ร้านเลยนะครับจะไปรับ Maprang ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อน
ค่ะวันนี้ก็พบกับ Maprang แล้วนะคะ ในซุยไปเรื่อยเหมือนเดิม วันนี้เราจะพาน้องแฮปปี้มาฉีดวัคซีนเข็มแรกกันนะคะ อันนี้ก็คือเราซื้อมาตอน2 เดือนใช่ไหมแล้วเราต้องเลี้ยงเจ้าแมวอ่ะให้ครบ2 อาทิตย์ก่อนแล้วถึงจะพามาฉีดยาวัคซีนเข็มแรกได้นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าโรงพยาบาลไตรขวัญแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นโรงพยาบาลใกล้บ้านเราเลือกที่แบบใกล้บ้านเรานะ โอเคเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปนะคะว่า คุณหมอจะทำอะไรให้เจ้าแฮปปี้ของเรามากตั้งแต่เลี้ยงมาน่ะคือมันหายใจแรงแล้วแบบคือไม่รู้เป็นอะไร2-3 วันแล้วเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปหาหมอนะคะ
แฮปปี้1.1แฮปปี้เข้า ห้องเขียงละ ห้องตรวจหนึ่ง
ประวัติก็คือชื่อนามสกุลเราแล้วก็ น้องแฮปปี้ประวัติว่ากี่เดือนแล้วเพศอะไรพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาจะพาเข้าไปข้างในแล้วตอนนี้น้องมีอาการแบบหายใจแรงก็ให้หมอดูให้อยู่ก็น่าจะรอพักนึงน่าจะรอหมอออกมาเรียกเราเข้าไปดูหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะยังไม่เคยพาหมาแมวมาแบบนี้เลยก็คือวันนี้โปรแกรมที่เราให้ทำก็คือฉีดวัคซีนอย่างเดียวนะคะเห็บหมัดน้องไม่มีเลยไม่ฉีดก็เลยทำแค่ วัคซีนโรคหัดแมวไป1อย่างนะคะแต่ตอนนี้ก็รอน่าจะรอหมอมาบอกอีกทีว่าควรจะต้องทำอะไรเพิ่มอีกนะเพราะน่าจะมีไรในหูด้วยดูจากที่หูน้อง ค่ะเดี๋ยวเราก็รอหมอนะคะว่าหมอเขาจะว่ายังไงโอเค รอหมอ
แฮปปี้ในห้องเชือด
หมอตรวจร่างกายแล้ว อาการทั่วไปยังโอเคอยู่นะคะจะมีเสียงปอดที่ดังนิดหน่อยปกติเสียงปอดน้องแมวจะต้องไม่ดังเนาะเสียงหัวใจปกติดีนะคะ
ค่ะดูที่หูเยอะด้วย
ที่หู
เยอะมากวันแรกที่เอามาคือแบบ
อันนี้มีการตรวจไปหรือยังรักษาไปหรือยังยังเนาะเดี๋ยวหมอดูให้นะคะ
ยังเลย ค่ะ
ทีนี้เนี่ย จากที่ดูตาเริ่มแบบปูดแล้วกลัวจะเป็นพวกกลุ่มเกี่ยวกับหวัด นะคะในลูกแมวเนี่ยจะมี2โรคที่เราต้องกังวลก็คือ1ไข้หัด
ค่ะ
2พวกกลุ่มหวัดแมวไข้หัดเนี่ยถ้าเป็นนะมีโอกาสเสียชีวิตค่อนข้างสูงมากกว่า 50% ถ้าเป็นหวัดแมวหวัดแมวถ้าเป็นรุนแรงออกตาออกปากก็คือมีขี้ตาปากเปื่อยอันนี้มีโอกาสเสียชีวิตได้นะคะแต่ถ้ายังไงวันนี้หมอจะ ให้ยานะคะเป็นกลุ่มเสริมภูมิคุ้มกันแล้วก็คุมการติดเชื้อไปด้วย
ค่ะ
นะคะมีจามบ่อยไหม
จามไม่จามค่ะหายใจแค่แบบนี้เฉย
หายใจแบบนี้เฉยๆนะถ้าไม่มีจามก็ไม่ต้องเอากลุ่มแก้แพ้ไปกินเพราะว่าน้องเขาก็ไม่มีขี้มูก
แต่ขี้ตามันเยอะมากนะ
นี่ค่ะ
เอ้ย
ใช่
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะน้ำตา
น้ำตา ค่ะ
น้ำตาเยอะดำทุกวัน
ค่ะ อันนี้น้องแมวเนี่ยเนื่องจากเขาเป็นพันธุ์พิเศษคือเขาจะมีตาโตหน้าสั้นกว่าแมวไทยทั่วไปแมวปกตินะคะดังนั้นการที่ พื้นผิวตาเนี่ยมันสัมผัสอากาศหนึ่งจะมากกว่าสองท่อน้ำตาก็จะสั้นกว่าบางตัวเนี่ยจะทำให้มีพวก เขาเรียกว่าน้ำตาเนี่ยมันเอ่อแล้วก็ไหลมาตรงหัวตาได้นะคะเจ้าของต้องคอยเช็ดนะคะเพราะว่าถ้าไม่เช็ดเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้มันจะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลหรือว่าเป็นสีเหลืองถาวรนะ เวลาขนมันเจอกับน้ำตานานๆนะคะมันก็จะเปลี่ยนสีได้นะเราต้องพยายามเช็ด ค่ะเขาอาจจะเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
โอเค
ตอนแรกนึกว่าเป็นอะไรแต่หายใจแรง
ค่ะหายใจแรงทีนี้เดี๋ยวหมอให้ยาไปกินเนาะถ้าไม่ดีขึ้นเนี่ยหมอจะนัดประมาณ3-5วันแล้วก็เอ็กซเรย์นะคะเนาะเดี๋ยวออกบัตรนัดให้ไม่ดีขึ้นมาเอ็กซเรย์หรือถ้ามันไม่สบายใจพามาก่อนนัดก็ได้เอ๊ะกินยาไป2-3วันแล้วทำไมไม่ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะพามาก่อนได้เลย โอเคช่วงนี้งดแอร์พัดลมความชื้นเนาะพยายามใส่เสื้อให้หน่อย ถ้าเรานอนในห้องแอร์ก็อาจจะปรับอุณหภูมิมาที่ 27 องศาค่ะ ถ้ามันเลี่ยงไม่ได้จริงๆ เพราะแววเริ่มบอกแล้วกลัวจะเป็นไข้หวัด ถ้าเป็นไข้หวัดแล้วแบบขี้มูกออกแล้วขี้ตาออกแล้วปากเปื่อยอันนั้นหนักเลยนะคะ
อืม
ประมาณนี้ โอเค
ห้ามเปิดแอร์เหรอ
เปิดได้แต่ต้องเขาบอกแล้วว่าต้องใส่เสื้อกลัวก็มาเถียงเขา
ห้ามโดน
เสื้อมันเล็กแล้วเสื้อมัน
มาเถียงเขาบอกว่าไม่ต้องใส่
เสื้อมันครับ
เก็บขี้หูหน่อย
เช็ดยังไงอะคะมันไม่กล้าล้วงอยู่
อ๋อเดี๋ยวหมอสอนเช็ดเนาะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเก็บที่หูไปตรวจดูก่อนว่ามีพวกกลุ่มไรในหูไหม
อืม
อืมโอเค
มือสั่นมือสั่น
เดี๋ยวนะ
โอ้โหย เป็นก้อนเลยอะ
ทีนี้หมอก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเราหยอดยาใช้ยาหยดหลังมาแล้วหรือยัง
หยอดมาเกือบอาทิตย์แล้วใช่ไหมตั้งแต่เอามาเลี้ยงก็คือ
ยาหยดหลังใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะที่มันหยอดที่มันหู
เช็ดหูเฉยๆโอเค แล้ววันนี้จะได้ป้องกันกลุ่มไรในหูไปด้วยเนาะก็คือถ้าน้องแมวเป็นไรในหูอย่างเงี้ยวันนี้โอเคเป็นไรในหูการรักษาก็คือการหยดยาทุก2 สัปดาห์นะคะทีนี้พอหายแล้วอาจจะหยดไป2 รอบก็คือ2 สัปดาห์เว้น2 สัปดาห์ทีนี้พอเช็คซ้ำแล้วมันหายแล้วเนาะเก็บตัวอย่างที่หูไม่มีแล้วไม่ได้แล้วนะคะต่อไปก็จะป้องกันแค่เดือนละครั้ง ค่ะทีนี้สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือนอกจากหยดยาแล้วเจ้าของต้องคอยล้างหูให้ล้างหูก็ล้างแค่ประมาณสัปดาห์ละ2 ครั้งก็พอนะคะบางตัวล้างบ่อยก็จะช่องหูอักเสบเนาะแมวเครียดด้วย
มีวิธีล้างหู
ทีนี้ถ้าละนะเขาเรียกว่าอะไรนะขี้หูเยอะเนาะแล้วน้ำยามันดีหน่อยเนี่ยเราก็หยอดไปเลย แล้วก็นวด นวดเลยนวดโคนหูเนาะให้ขี้หูเนี่ยมันลอยออกมานะคะ ไม่แนะนำให้ใช้ cotton bud นะคะ โคนหูน้องแมวมันจะเป็นคล้ายๆรูปกรวยเนาะแล้วก็
หูดำปืด
<laughs> แสดงว่าเวลาเราเช็ดเราอาจจะแบบ
ไม่กล้าเช็ดแรง
ไม่กล้าเช็ดแรงใช่ไหมเดี๋ยววันนี้หมอเคลียร์ไว้ให้ก่อนเนาะเดี๋ยวหมอ ปกติแล้วอะค่ะเวลาเราแคะเนี่ยเราจะเทียบเคียงจากเราเนาะเหมือนเราดันคือดันที่หูเข้าไปคืนอย่างเงี้ยค่ะแต่ยังของแมวมันไม่ได้ ต้องทำในลักษณะตักออกเนาะ
อื้อหือ
ก็คือล้วงเข้าไปแล้วก็ชิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งอย่างเงี้ย วันนี้เนี่ยเราอาจจะล้างได้ไม่ 100% นะคะแต่หมอพยายามเอาออกให้เนาะ แล้วก็เดี๋ยววันที่มา follow หมอเคลียร์ให้อีกทีนึง คนขออีกเยอะอยู่ นิดนึงลูก หนูเลี้ยงหนอนในหูอ่ะลูก หมอก็ต้องแคะให้ ไม่งั้นหนูก็จะคันเรื่อยๆเลย นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว อยู่บ้านเกาหูบ่อยไหมคะ
บ่อยนะ
โอ้เยอะมากเลย ขอใส่น้ำยาอีกทีหนึ่ง เจ้าของลองล้างดูเนาะ ตัวล้าง เนี่ยพอบีบขึ้นมาแล้วขี้หูมันจะลอยขึ้นมาค่ะ ดังนั้นการใช้ cotton bud เนี่ยต้องระวังมากๆเพราะว่าบางทีเราทำไม่เป็นทำไม่ชำนาญมันจะดันขี้หูกลับเข้าไปคืนนะคะ
เราทำไหม
ตัวทำ
โอ้ว่าอะไรเขาเป็นผู้ชายมือหนัก
ทำได้ไปลองทำ โอเค หยอดน้ำยาเข้าไปในหูค่ะ
เยอะไหมครับ
ก็ ประมาณ4หยดแล้วกันเพราะหูนี้
อืม
ปื๊ดเลย ปื๊ดโอเค
เฮ้ย
เขาหมออ่ะ
โอเค
พอกูหยอดให้มึงไม่นิ่งเลยนะ
เรา ต้องจับก่อนนะปึ๊บหยดเข้าไปแล้วก็นวด เนี่ยค่ะนวดนวดนวดให้เจ้าของนวดนะให้ขี้หูลอยขึ้นมานวดเบาๆนะ ใช่อย่างนั้นแหละค่ะนวดนวด
แก้วหูมันอยู่ตรงไหนครับ
แก้วหูอยู่ลึกค่ะหูน้องแมวจะเป็นคล้ายๆตัว
อ๋อ
L จะ
อุ้ยแฮปปี้
ไม่ทะลุไม่ทะลุไม่ต้องกลัวเลย
เจ็บป่ะ
ไม่เจ็บนวดเบา คันคัน มันจะกระจี อันนี้ตวัดออกใช่ไหม
ใช่เราชี้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วควักออก
เบาๆนะ บางคนแคะอย่างเมามันเลยหูอักเสบเลย
ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เบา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 
เอาประมาณนี้ก่อนก็ได้เอาอันนี้ สับ
เกือบตายมึง
เดี๋ยวล้างมือให้
อันนี้หยดกันอะไรหมอ
หยดเป็นยาหยดค่ะหยดธรรมดาเลยหยดบริเวณหลังคอค่ะอย่างนี้ปื๊ดเผื่อ หยดเองเนี่ยค่ะบริเวณหลังคอแล้วก็เจ้าของงดโดนประมาณ2 ชั่วโมงเนาะให้ยามันซึม เรียบร้อยแค่นี้เองอันนี้เอาไว้ก่อน2 ชั่วโมงค่อยใส่ค่ะ
หูดำเว้ย
หายแล้วเดี๋ยวรอยาด้านหน้าเลยนะจ๊ะ
แฮปปี้เว้ย จะเอ๋ แฮปปี้ เจ็บไหม
อย่าไปโดนมันเขาบอกว่าอย่าไปยุ่งกับมัน2 ชั่วโมงพูดยัง ก็พาน้องแฮปปี้กลับมาบ้านแล้วนะคะอู้ร้อง
อย่าไปโดนตัวมันมันบอก
2 ชั่วโมงหมอเขาหยอดยาไว้ที่คอนะคะ
พากูไปหาหมอ
วันนี้
หูดำปืด
ก็คือวันนี้รักษาไรหูแล้วก็น้องเหมือนกำลังจะเป็นไข้หมอก็เลยให้ยาฆ่าเชื้อ
จะเป็นหวัด
กับภูมิคุ้มกะค่าภูมิเหมือนแบบอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เข้าใจภาษาหมอเขาบอกว่ากระตุ้นภูมิอ่ะอันนี้คือเป็นยากระตุ้นภูมิอันนึง
ก็กระตุ้นภูมิคุ้มกันตัวเองไงให้แบบมีภูมิ
ใช่แล้วก็อันนี้เป็นยาฆ่าเชื้อของสับน้องแมวก็คือถามว่ายังตอนนี้ยังไม่ได้เป็นไข้นะแต่คือหมอเขาก็ให้มาแบบเป็นยาฆ่าเชื้อไปก่อนแล้วก็ถ้าสมมติ 3-4 วันอาการแบบแย่ลงก็ให้พาไปหาหมอนะคะคือวันนี้เราดูบิลแล้วค่ะทุกคน 1,000 นี่คือค่าไลกับค่ายา2ตัวนี้ไม่เกี่ยวกับวัคซีน
เนี่ยสองหลอดอ่ะ1,000 เออสองหลอดเนี่ย 500
500แล้วก็ค่าตรวจเดี๋ยวเอาให้ดูทุกคน ค่าหมอค่าทุกคนอ่ะ100ก็ไม่แพงแล้วก็ค่าแพทย์นี่คือหมอคนเดียว100ค่าแลบก็คือแลบเรา ส่องไรหูอ่ะแต่ไม่แน่ใจว่าคลิปถ่ายไว้หรือเปล่าตอนที่หมอเอาไรหูออกมาให้เราดูอ่ะอันนี้คือค่าส่องค่าตรวจก็150แล้วก็ค่ายารักษาก็คือที่หยอดที่คอน้องวันเนี้ย 230บาท
อืมเห็นค่ายาละไหน200แล้วก็ค่า
ค่าเอายากลับบ้าน2ตัวเนี้ยก็คืออย่างละ 250ถามว่ามันแพงไหมมันก็ไม่ได้แพงถ้าสมมุติน้องไม่ได้มีอาการไม่สบายนะถ้าแค่แบบแค่ตรวจไรหูมันก็ไม่แพงแต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนกับถ่ายพยาธิเนี่ยอันนี้วันที่3คือถ้าอาการไข้ไม่ดีขึ้นอ่ะวันที่3ดูอาการไปหาหมอดูอาการถ้าดีขึ้นก็ไม่ต้องไปก็ได้แล้วก็วันที่6นัดฉีดวัคซีนอีกประมาณน่าจะ 500กว่าบาทแม่เดือนละ
อืม อืม
6,000 นี่มันลงที่หนูอีกแล้วนะลูกนะ เงินแม่มีเหลือใช้เดือนละ 6,000
เพราะเองคนเดียวเลยนะเนี่ย
เป็นไรก็เพื่อลูก
เองคนเดียวเลยนะเนี่ย
ค่ะทุกคนก็อยากจะ ให้ดูนะคะว่าค่ารักษาแมวมันก็อยู่ในระดับ
ไอ้ที่หูดำๆนี่ยังเช็ดไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปโดนไอ้ตัว หมอยาหมอที่หยอดไว้ตรงคอรอให้ครบ2 ชั่วโมงก่อนเดี๋ยวผมจะมาเช็ดทำความสะอาดให้มัน
แล้วก็แมวเด็กอะทุกคนอยากแนะนำให้แบบว่าอย่าอยู่ในห้องแอร์เยอะเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นแบบเนี้ยก็คือมันจะเริ่มกำลังเริ่มไม่สบายแล้วแฮปปี้กำลังหายใจคืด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 แล้วก็คือหมอให้ใส่เสื้อให้แล้วก็ให้เปิดแอร์ประมาณ27องศาแล้วก็
แต่นี่เสื้อมันอ่ะตอนซื้อมาแรกก็ใส่ได้ผมใส่มันทุกวันอ่ะแล้วพอมันมาอยู่ได้อาทิตย์เดียวอ่ะ
น้ำหนักโลนึงอะทุกคน ใส่ไม่ได้เลย
ใส่ไม่ได้อ่ะใส่ได้แค่คออ่ะเสื้อมันอ่ะตอนแรกๆก็ใส่มาสบายชิว
แต่ทุกคนก็คือ
เขาบอกว่าถ้าปากเปื่อยแมวใกล้ตายแล้ว
ใช่ก็คือเราต้องพยายามดู
ดูดีๆนะรัก ดูให้ละเอียดนะ
ใช่เพราะว่าตอนเนี้ยจามกับไออ่ะไม่มีทุกคนมีแค่แบบ หมอบอกว่าตากำลังจะปูดๆแล้ว
กำลังจะเป็นไข้ถ้าตาปูดอ่ะ
ใช่แล้วก็ต้องรักษาไปทุกคนเพื่อลูกเรา
ซื้อมาแล้วก็ต้องเลี้ยงดูให้
ดูแลให้มันดีๆทุกคนก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะก็จะให้ดูว่ารับแมวตอนแรกมาเราต้องพาไปทำอะไรมั่งอะไรเงี้ยก็คือจริงๆทุกคนต้องทำแบบนี้อยู่แล้วเพราะว่าเอามาจากฟาร์มก็คือมันมีไรในหูทุกคนมันไม่ได้สะอาดขนาดนั้นก็คือเราต้องมารักษามันอีกแต่ว่าถ้าใครโชคดีที่เจอฟาร์มแมวที่ดีก็คือมันจะไม่มีไรใช่ไหมไม่มีไรไม่มีเชื้อราก็ไม่ต้องรักษาอะไรเลยแค่ฉีดวัคซีนแล้วก็เลี้ยงต่อไปเรื่อยๆแค่นั้นแต่ว่าเราเจอ
ดีนะครับ
โชคร้ายนิดนึงคือเจอไรในหูแต่เราไม่เจอเชื้อรานะทุกคนเราโชคดีมาครึ่งหนึ่ง <laughs> วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องซุยไปเรื่อยด้วยนะคะเดี๋ยวเขาน่าจะมาถ่ายให้ดูแฮปปี้ถ่ายบ่อยๆ
ปิดคลิปดิ ปิดโชว์ดิเฮ้ย มึงจะหนีทำไมเนี่ย ทำเป็นเขิน เมื่อกี้เราร้องลั่นอยู่ในห้องหมออ่ะ